สวัสดีครับผมนนท์เองครับคุณจะทำยังไงเมื่อเพื่อนคุณติดเกมโอ้ยนาทีต่อมาสิงห์เหี้ยวะ ไปใส่าทำงานกทำอะไรกันาเยก็งา่ทเียวอะไูเกี่ย้กีกและเวลาก็ผ่านไปไอ้สันาทำงานกันกไม่ทำไ่เ่ยอ้ยอ้าเว้ เลิกเล่นเกมออกมาช่วยเพื่อนทำงานสั่งสั่งสั่งใหญ่โอ้สั่งใหญ่ทำอะไรกันเนี่ยไอ้ไรแ้วเอารูขานี่ยังอารูไหนแต่ต้องให้รูไม่หมาดกไม่รูหมาดเลยนะนนนมืนมนนะชอ,อมช่วยเขาดีเล่นแต่เกมมันเหรอกูก็ช่วยมันทำบ่ไว้สักเห็นไหมกูจับไม้นี่แหกตาดูเนี่น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn không không อือว่าไก่โหดว่าไก่โหดทำไมแดดมันดึแดดจะยั่วมาเดียมาดิไปข้างในข้างในสว่างแต่ลาหันละหามือมืดเนี่ยไปหามือเงี้ยมันมืดแดดแดดไม่มีเดียมันไปแล้วตปทางนู้น